สวัสดีค่ะเมียวที่ปรึกษาการขายมิตซูแพร่นะคะ วันนี้เมียวอยู่กับรถ Mitsubishi Pajero Sport รุ่น Elite Edition ซึ่งมีความพิเศษเป็นคันนี้คันเดียวเท่านั้นนะคะ ความพิเศษของรุ่นนี้นะคะ จะมีแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้นนะคะ ความพิเศษตรงไหนนะคะ เดี๋ยวเมียวจะพาไปดูค่ะ ด้านหน้าของรถ Pajero Sport Elite Edition นะคะ รุ่นปกติจะเป็นสีโครเมียมค่ะ แต่รุ่นนี้ของเรานะคะ เราทำเป็นสีดำนะคะ ให้รับกับด้านหน้านะคะ ตัวหนังสือ Pajero Sport ติดหน้าฝากระโปรงรถนะคะ เป็นสีโครเมียม ไฟหน้าของเรานะคะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์แบบ แอล อี ดี พร้อมกับไฟ Daylight แบบ แอล อี ดี นะคะ ส่วนด้านข้างด้านล่างนี่นะคะ จะเป็นไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟส่องสว่างขณะเลี้ยวโค้งนะคะทำให้เพิ่มวิสัยทัศน์ในการขับขี่ในยามค่ำคืนค่ะ นอกจากนี้นะคะ ระบบความปลอดภัยของเรานะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้า สี่ จุด แล้วก็ยังมีกล้องด้านหน้านะคะ แล้วก็มี น้ำฉีดล้างไฟหน้านะคะ เพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ ด้านข้างของเรานะคะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีดำนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ซึ่งปกติจะเป็นสีโครเมียมค่ะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็กล้องมองภาพ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ มีทั้งสองด้านเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ล้อแม็กของเรานะคะ ล้อขอบ สิบแปด สีดำนะคะ พร้อมกับยาง Bridgestone ค่ะ นอกจากนี้ยังไม่พอนะคะ ความพิเศษของรถคันนี้มีคันนี้แค่คันเดียวนะคะ ก็คือมือจับเปิดประตูนะคะ เราทำเป็นสีดำเป็นสีพิเศษให้เลยค่ะ ทั้งสี่ด้านค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเลยค่ะ ค่ะ ความพิเศษของด้านหลังนะคะ ที่เราเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งจุดก็คือคิ้วนะคะ ตรงใต้โลโก้นะคะ เราทำเป็นสีดำซึ่งรุ่นปกติจะเป็นสีโครเมียมนะคะ นอกจากนี้ใต้คิ้วนะคะ เราจะมีกล้องนะคะ อ่ามองภาพด้านหลังนะคะ พร้อมกับไฟส่องสว่างให้กับป้ายนะคะ แล้วก็ ปุ่มเปิดปิดประตูท้ายนะคะ นอกจากนี้ยังมีโลโก้นะคะ Pajero Sport พร้อมกับรุ่นของของรุ่นนี้ก็คือรุ่น Elite Edition นะคะ ความปลอดภัยของเราก็จะมีเซ็นเซอร์ทั้ง สี่ จุดเลยนะคะ ประตูท้ายนะคะ เปิดยังไงเดี๋ยวเหมียวจะเปิดให้ดู ประตูท้ายนะคะ ด้านหลังนะคะ สามารถเปิดจากปุ่มตรงใต้คิ้วตรงนี้ได้เลยนะคะ นอกจากนี้ยังมี ปุ่มเปิดปิดตรงฝาท้ายประตูนะคะ ให้อีก สองจุด แล้วก็เปิดจาก รีโมทนะคะ หรือว่าไม่สะดวกนะคะ สามารถใช้เท้าเปิดแตะเปิดแตะปิดได้นะคะ เดี๋ยวเหมียวจะทำให้ดูค่ะ นี่ค่ะ เรียกได้ว่าใช้งานได้ง่ายนะคะ สะดวกสบายในการใช้งานไม่ต้องยุ่งยากในการเปิด แล้วก็ใช้แรงเปิดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันค่ะว่ามีความพิเศษตรงไหนบ้างค่ะ ในส่วนของแผงประตูด้านข้างนะคะ ที่เห็นได้เด่นชัดนะคะ ก็คือจะเป็นเบาะสีน้ำตาลตะเข็บสีขาวนะคะ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะคะ นอกจากนี้นะคะ ความปลอดภัยก็คือไฟส่องสว่างค่ะ เวลาเราขึ้นรถในยามค่ำคืนค่ะ มาตรงนี้เลยค่ะ จุดตรงนี้นะคะ เป็นจุดพิเศษอีกหนึ่งจุดก็คือ scuff plate ตรงขอบประตูนะคะ พร้อมกับโลโก้สะท้อนแสงสีฟ้านะคะ เป็นรุ่นปาเจโร่นะคะ สะท้อนว่าปาเจโร่เนาะ สำหรับเบาะรุ่นนี้นะคะ สีน้ำตาลทั้งคันนะคะ คุณสมบัติของเขาก็คือสะท้อนความร้อนนะคะ ไม่ว่าเราจะจอดตากแดดหรือว่ากลางแจ้งนะคะทำให้เบาะไม่ร้อนนะคะ เป็นเบาะคูเล่มูลูเล่นะคะ ปรับเบาะด้วยแปดด้วยไฟฟ้าแปดทิศทางนะคะ เรียกได้ว่าสามารถปรับได้ตามสรีระของผู้โดยสารหรือว่าผู้ขับขี่ได้เลยค่ะ พวงมาลัยนะคะ ทรงสปอร์ตนะคะ พร้อมกับ multifunction นะคะ ฝั่งขวามือนะคะ ก็จะมีปุ่ม Adaptive Cruise Control นะคะ ล็อกความเร็วบนพวงมาลัยนะคะ เวลาเราเดินทางไกลนะคะ สามารถล็อกความเร็วตรงปุ่มนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ขับตามคันข้างหน้าโดยที่ไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะคะ นอกจากนี้นะคะ ปุ่มมองกล้องรอบคันนะคะ พร้อมกับระบบสั่งงานผ่านเสียง รับสายวางสายบนพวงมาลัยตรงนี้ได้เลยนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งาน ด้านซ้ายมือของเรานะคะ จะเป็นเกี่ยวกับปุ่ม Entertainment ภายในหน้าจอภายในรถนะคะ ก็คือจะเพิ่มเสียงเบาเสียงเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนโหมดนะคะ ตรงฝั่งด้านซ้ายตรงนี้ได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับหน้าจอนะคะ ระบบสัมผัสขนาด แปด นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะคะ พร้อมกับพร้อมกับระบบนำทางนะคะ ความพิเศษของรุ่นนี้นะคะ ก็คือจะมีที่ชาร์จแบตไร้สายให้กับรถคันนี้อีกหนึ่งจุดนะคะ ก็คือเราแค่นำโทรศัพท์มาวางไว้ตรงแท่นชาร์จนะคะ แล้วก็สังเกตตรงปุ่มนะคะ ถ้าปุ่มสีเขียวทำงานแสดงว่าโทรศัพท์ของเราได้ทำการชาร์จแล้วเรียบร้อยค่ะ ค่ะ Pajero Sport นะคะ มาพร้อมกับระบบเบรกไฟฟ้า พร้อมกับระบบเบรกออโต้โฮนะคะ ระบบเบรกออโต้โฮนะคะ เวลาจอดติดไฟแดงนะคะ เราไม่ต้องเหยียบเบรกได้เลยนะคะ ระบบจะทำงานให้อัตโนมัติค่ะ เบาะด้านหลังคะเป็นเบาะสีน้ำตาลสีเดียวกับด้านหน้านะคะ สามารถปรับเอนตามความต้องการได้เลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ความบันเทิง ห้องผู้โดยสารนะคะ ก็จะมีหน้าจอขนาด สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ พร้อมกับ เล่นผ่านสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ ผ่านมือถือของเรานะคะ นอกจากนี้นะคะ มีช่องเสียบแบตให้อีก สอง จุด เป็นช่องเสียบแบบ ยู เอส บี นะคะ ค่ะ อีกหนึ่งจุดนะคะ จะเป็นเสียบไฟบ้านนะคะ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีไฟส่องสว่างให้อีก สอง จุดนะคะ แล้วก็สามารถปรับแรงลมตามความต้องการได้เลยนะคะ ปรับด้านบนตรงนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ ใครที่กำลังมองหารถ Pajero Sport รุ่น Elite Edition สีดำแต่งพิเศษคันนี้นะคะ ภายในสีน้ำตาลเบาะสะท้อนความร้อนคูเล่มูเลเล่นะคะ มาที่มิตซูแพร่ของเรานะคะ เรามีรถพร้อมส่งมอบทันทีค่ะ โปรโมชั่นพิเศษนะคะ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ หรือนะคะ เลือกรับดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ นอกจากนี้นะคะ เรายังมีแพ็กเกจนะคะ ฟรีค่าบำรุงรักษานะคะ ห้า ปี หนึ่งแสน กิโล แล้วก็ฟรีค่าแรง ห้า ปี หนึ่งแสน กิโลนะคะ สอบถามเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่นะคะ ศูนย์ ห้า สี่ หก สอง ห้า สอง สาม สอง ถึง ห้า หรือนะคะ ช่องทางออนไลน์นะคะ แอดไลน์มิตซูแพร่นะคะ หรือว่าเพจมิตซูแพร่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube มิตซูแพร่ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเมียวกับรถ Pajero Sport รุ่น Elite Edition คันนี้นะคะ ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ